สวัสดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาบ้านทางภาคเหนือ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาคุยสะเดิดสะดือกับยายนี กับยายนีเรื่องร้อนปลาแดกตายายนีเนาะค่ะเนาะ เรื่องร้อนปลาแดกตายายนี เรื่องร้อนคือกระแสบอกว่าปลาแดกยายนีนี่แพง ขวดละ 120 บาท ต้องซื้อสามขวดขึ้น ถึงจะส่ง ราคาส่ง EMS 100 กว่าบาท 100 กว่าบาทเนี่ย ค่าส่ง EMS ตามไปรษณีย์เลย แล้วกะปลาแดกยายนีแพงมาก รวมค่าส่งด้วยยิ่งแพงไปใหญ่เลย เคยซื้อปลาแดกขวดละ 20 บาท 50 บาทกิน ปลาแดกอันนี้ขวดหนึ่งตั้ง 120 บาท โอ้ยแพง ไม่กินหรอก บ่มีผู้ใดกินดอก แพงปานนี้ บ่มีผู้ใดซื้อดอก แพงโพดนัก แพงโพด เค็ดกระดอกกระเดี้ย กระแสก็คือเหมือนกับว่าปลาแดกยายนีแพงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ ค่ะ มาหามาม่าเร็ว เข้ามาลูกมา มาสิคะ มาคุยกับมาม่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ เหมือนกับคือจั่งข่อย ข่อยก็ อุ๊ย อันนี้แพง อันนี้ถูก อันนี้แบบนั้นแบบนี้ คนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ แม่นบ่ค่ะ ของแพง ของบ่แพง มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นเงินของเรา เราพอใจที่จะซื้อหรือไม่ซื้อ จ๋า
ป๊าป๊าบอกหนูมาให้กินข้าว ป๊าป๊าบอกอีกแล้ว หนูมาให้กิน กิน กิน กิน
กินอะไรคะ
กิน กิน กินโคลาด้วย แล้วก็หนูมาให้กิน กิน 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 กิน
กินอะไร
กิน กิน กินแอปเปิ้ลด้วย หนูมาให้กินแอปเปิ้ลอันนี้
อ่ะ แล้วกิน
แอปเปิ้ลสกิน
แล้วกินส้มตำไหมล่ะ กินส้มตำกับปลาร้าไหม ขนมจีนป่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาม่าอัดคลิปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาตำให้กินนะ
ไม่ส้มตำ ส้มตำ
โอเคค่ะ ส้มตำนะคะ ส้มตำ สวัสดีค่ะ ป้าๆ นะ สวัสดีค่ะ นะคะเนาะ ข่อยเข้าใจนะคะ ข่อยเข้าใจ มันแพงใจใช่ไหม ขวดละ 120 บาท เพิ่นก็ว่าข่อยเคยซื้อขวดละ 50 60 บาท ขวดละ 20 บาท กิน บัดทีนี้ตรงนี้เขาก็ ข่อยสิยกไว้ทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ ข่อยเข้าใจ เข้าใจนะคะ ข่อยเข้าใจ ข่อยบ่ได้หมายถึง ข่อยบ่ได้ไปพูดถึงของใคร ของใคร ของอิหยัง บัดทีนี้ข่อยสิเว้ากับโตตนของข่อย ที่ข่อยเฮ็ดปลาร้าสูตรหนึ่งออกมา สูตรเข้มข้นตัวเนี้ยค่ะ 620 มิลลิลิตรนะคะ ขวดหนึ่ง 620 มิลลิลิตรต่อหนึ่งขวดค่ะ มันจะอยู่ในหนึ่งแพ็คในกล่องน่ะ สามขวด เป็นกล่อง เป็นกล่องอย่างดี สามารถเป็นซื้อของเป็นของฝากของอีหยังได้ แล้วก็การแพ็ค การโปรดักจะดีมากนะคะ เพราะอีหยังวะติคะ เพราะหนึ่ง คิด ข้อยอยากบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าข้อย โตตนของข้อยเนี่ย ที่ข้อยเฮ็ดสูตรหนึ่งออกมาแล้วข้อยต้องการลักษณะเป็นแบบเนี่ย เพราะอีหยัง เพราะมันคือโตตนของข้อย คือหนึ่ง ข้อยจะทำของอีหยัง ข้อยสิเฮ็ดให้มันขี้ร้าย บ่คักใจข้อย ข้อยก็บ่อยากเฮ็ด คือจั่งข้อยสิเฮ็ดกับข้าวไปวัด ข้อยก็บ่เฮ็ดพอลวกๆ ไปวัด ข้อยต้องเฮ็ดแบบแซ่บแบบดี แบบหน้าตาก็ต้องสวย อาหารก็คือต้องสวย เหมือนกับข้อยทำอาหาร ทำกับข้าวกิน ถ้าโต๊ะกับข้าวที่ข้อยทำ ถ้าข้อยบ่เช็ดสะอาดเรียบร้อย ข้อยสิไปกินข้าวบ่ได้ แล้วถ้าข้อยสิเอาเสื้อผ้าให้คน อ่ะ ป๊าป๊า ถ้าข้อยสิเอาเสื้อผ้าให้คน ข้อยบ่เอาเสื้อผ้าขาดๆ เน่าๆ ให้คน ข้อยต้องเอาของดีให้คนอื่น ข้อยสิซื้อของให้คน ข้อยก็ต้องเอาของดีๆ ให้เพิ่นได้มีความสุข แล้วข้อยสิกินของ ข้อยก็ต้อง คือจั่งข้อยเนี่ยค่ะ ข้อยสิกินของเนี่ย ข้อยก็ต้องกินแบบคักใจของข้อย ข้อยก็เลยเฮ็ดออกมาจากโตของข้อยนะคะ จากโตของเจ้าของ ข้อยอยากได้เป็นแพ็คแบบเนี่ย เป็นกล่องให้สวยอะ สวยเหมือนแบบ เหมือนคลาสเราอะ จั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะ เขานะคะ อย่าตีประเด็นไปผิดว่าข้อยเป็นคนมีคลาสเป็นไฮซอกไฮโซ ไม่ใช่นะคะ ข้อยหมายถึงว่าคลาสของข้อย คลาสที่ข้อยจะกินปลาแดก ข้อยสิกินลักษณะแบบเนี่ย ถือว่าข้อยสิกินอีหยัง ข้อยสิกินไปเนี่ย หรือแม้กระทั่งคลาสตรงเนี่ย มันออกมาจากโตข้อย คือ อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย เอาให้มันคักใจเจ้าของจั่งซี้พี่น้อง เข้าใจนะคะ ที่ข้อยเฮ็ดออกมาลักษณะเป็นหนึ่งกล่อง แล้วก็มีสามขวด แล้วถ้าข้อยไปวงเล็บว่า โอเคนะคะ อย่าไปตีประเด็นว่ายายนี้อันเฮ็ดปลาแดกไฮโซจั่งซั้นจั่งซี้ ไม่ใช่นะคะ ข้อยเอาความคักใจของข้อยเป็นคลาส มันบ่งบอกถึงคลาสข้อย ปลาแดกตรงนี้ สูตรหนึ่งนี่นะคะเนาะ แล้วสูตรสองข้อยสิเฮ็ดออกมาตามบ้านครัวเรือนเฮานะคะ ข้อยสิเอาปลาแดกนี่ก็คือเป็นปลาแดกเนื้อเลย ข้อยบ่เอาเกล็ดปลาแดก ก้างปลาแดก หรือว่าเป็นเกล็ดน้ำตาลน้ำปลามาต้มใส่ เอาไปซิดใส่กิน กิน กิน กินแล้วก็คาว กินแล้วก็บ่คักใจโตข้อย ข้อยก็บ่เฮ็ดเด้อค่ะ สูตรสองข้อยสิออกมาเอาเป็นบ้านครัวเรือน แต่สูตรนี่คือสูตรของโดยตรง สูตรเข้มข้น ที่ทุกคนกินได้ กินได้แม้กระทั่งคนที่ไม่กินปลาร้าเหม็น อันนี้จะแซ่บเลยค่ะ นะคะ เอากิริต เอากิริตไหม มากิริตไหม อ่ะ โอเค นั่งดีๆ ค่ะลูก อ่ะ กิริต แล้ว
มาม่า
โอเคค่ะ แล้วบัดที่นี่ข้อยสิขอแค่เฮ็ด บ่แม่นค่ะ ข้อยสิเว้าแค่ว่า คนที่กินปลาแดกเนาะค่ะเนาะ มันหนึ่งขวด 620 มิลลิลิตรเนี่ยค่ะ ขวดละ 120 บาท พวกเฮากินปลาแดก เดือนหนึ่งพอหนึ่งขวดบ่ ตำบักกอเฮาก็บ่ได้กินซุมื้อ แม่นบ่ ตามบ้านเฮาก็บ่ได้กินซุมื้อ ถ้าอยากได้ปลาแดกที่แซ่บมีคุณภาพ ข้อยเชื่อว่าคนเพิ่นก็สามารถซื้อได้ ขวดละ 120 บาทนี่นะ มัน 620 มิลลิลิตรนะคะ สูงแล้วเนื้อปลา แล้วปลาแดก มันเป็นปลาแดกเนื้อ เนื้อปลาแดก มีกลิ่นปลาแดกเยอะ กลิ่นปลาแดกเยอะนี่หมายความว่า แมงวันได้กลิ่นปลาแดกเนี่ย มันขี้ได้เลยค่ะ เพราะมัน ถ้าแมงวันขี้ใส่ปลาแดกได้เนี่ย แสดงว่ามันเป็นปลาแดกแท้ มีความผสมของปลาแดกแท้ๆ แมงวันการันตีเลยนะคะ คนโบราณเพิ่นบอกปลาแดกจะผลิตปลาแดกจะทำปลาแดกอิหยังก็ตาม ถ้าในปลาแดกในสิ่งที่ปลาแดกต้มสุกจังซี้ค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วปลาแดกต้มสุก ถ้าแมงวันมันมักนะ แสดงว่าในปลาแดกในเครื่องปรุงในขวดเนี่ย มันเป็นปลาแดกแท้ๆ ส่วนผสมปลาแดกแท้ๆ เยอะมากนะคะ ปลาแดกของแม่ยายนีนะคะ ข้อยแค่อธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจว่า ข้อยเฮ็ดปลาแดกขึ้นมาสูตรหนึ่ง ข้อยเอาโตของข้อย เอาความคักใจของข้อย เอาเป็น ให้บ่งบอกถึงว่า เออ โตแล้วคาดของเฮาคือแบบนี้ โตของข้อยเนี่ยค่ะ ก็คือข้อยสิเฮ็ดอีหยัง ข้อยสิเอาของไปวัด ข้อยก็เอาของจากใจที่แท้ไปให้เพิ่นกิน จานก็ต้องเป็นจานงามๆ คักใจเจ้าของ สิเอาของเสื้อผ้าให้คนก็ต้องเอาของดีๆ บ่เอาของเก่าๆ ให้คน ให้เพิ่นได้แล้วให้เพิ่นดีใจ เอามันคักใจเจ้าของนะคะ ความหมายนะคะ ส้มตำ เฮาสิกินตำบักกอ เฮาสิใส่ เฮาสิกินหมดเดือนหนึ่งขวดหนึ่ง 120 บาท แล้วได้ของดีมีคุณภาพนะคะ กะผู้ใดสิกินอันตำบักกอได้ซุมื้อแม่นบ่พี่น้อง เฮาสิใส่แกงเห็ดให้ลูกเฮาจังซี้ ปลาแดกใส่แกงเห็ด ใส่น้ำใบยานาง คุณไม่ต้องไปเติมอะไรค่ะ มีแต่ใบย่านางกับปลาแดก ลูกก็สามารถกินแกงเห็ดแกงผัก ใส่ลูกบวบใส่อะไรได้เหมือนกัน ไป มาม่าตำส้มตำให้เนาะ โอเคค่ะ เนาะค่ะเนาะ เรื่องร้อนปลาแดกตรายายนี เดี๋ยวแม่หนูนาจะทำสูตร 2 ออกมา แต่สูตรแรกนี่จะเก็บไว้ จะไปเปิดร้านส้มตำที่ขอนแก่น อนาคตคิดไว้นะคะ จะเอาสูตรนี่แหละไปเปิดร้านส้มตำที่ขอนแก่น แกงเห็ด แกงเห็ดแบบไม่ต้องมีเม็ดพริกเข้าไป เอาแต่น้ำพริกมันแซ่บๆ รสเด็ด ใช่ไหมคะ
มันเขียดไทสัน
มันขี้ไทสันไม่มีหรอกค่ะลูก ไปล้างเถอะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ก่อน ปลาแดกตาอะไรคะ ตายายนี ใช่ไหม อร่อยค่ะ ป๊าป๊าก็ชอบนะไหม เราจะไปตำส้มตำกันแล้วแม่ลูกนะคะ มีจิ้งหรีดด้วยนะคะเนี่ย ยายนีมีจิ้งหรีดด้วย โอเคนะคะ 620 มันกินได้เป็นเดือนจ้ะ แกงเห็ดแกงผักอะไรทุกอย่าง เด็กอยากกินแกง ก็ใส่ให้เขาไป นัวอ้วรู้อะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ได้ปลาแดกไปมื้อนี้เนาะค่ะนะ บอก โอ้ย แม่ใหญ่นีเอ้ย มันสมราคาคัก จะแม่นมันงาม แพ็คเจ้า แพ็กเกจเจ้าสวย เลิศมากค่ะ ปลาแดกแม่ใหญ่นี คุ้ม ข่อยซื้อข่อยบ่เสียใจ ของเจ้าดี เอาลูกค้าเพิ่นว่าพี่น้อง ข่อยขอบพระคุณลูกค้าที่ซื้อมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 นะคะ ข่อยอัดคลิปมื้อนี้วันที่ 10 วันศุกร์นะ วันที่ 9 มื้อนี้วันเสาร์วันที่ 10 ข่อยขอบพระคุณลูกค้าค่ะ ไปแล้วค่ะ